โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะผมก็อันนี้มาชี้แจงย้อนหลังนะครับผมคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้มันเป็นคลิปที่อัดข้างหลังจากตอนอัดคลิป Minecraft แบบว่ากำลังสร้างเจ้า โดมอันนี้อยู่นะซึ่งผมจะบอกว่า ตอนนี้แบบผมพยายาม ที่จะลงคลิปให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้พวกอุปกรณ์คอมของผมเนี่ยอย่างเช่นกล้องหรือว่าเมาส์อะไรเงี้ยมันเริ่มจะเสียแล้วนะผมผมก็ผมดูอาการแล้วว่ามันมันบางทีมันกดไม่ติดบางทีแบบกล้องมันก็เบลอๆหน่วงๆไม่แบบสามสิบเฟรมบ้างเงี้ยยี่สิบเฟรมเงี้ยเออก็พยายามที่จะรีบลงให้เร็วที่สุดนะผมก็อาจจะหายไปบ้างนะผมแต่ก็พยายามที่จะลง อยู่เรื่อยๆนะผมก็ มีข่าวประมาณนี้นะผมก็ไปชมคลิปกันเลยครับผม let's go ทำอะไรซึ่งผมจะสร้างโดม โดมเป็นอย่างเงี้ย เป็นโดมตัว U อะตัว U ครอบอะ <laughs> แล้วก็เป็นกระจกแล้วก็หานกมาใส่นะผมจะทำเป็นโดมนก นะเราจะเน้นไปที่นกซะมากกว่าความสวย แล้วก็สวนสัตว์เราอย่างที่เคยบอกอยู่แล้วว่าอ่าเราจะเน้นเรื่องเยอะซะมากกว่าสวยนะผม ก็วันนี้ก็จะมาแบบ อ่าหาไล่จับนกกันแล้วก็ต้องสร้างก่อนแต่ต้องสร้างก่อนก่อนที่จะมีนกต้องสร้างก่อนนะผม ก็โอเคผมก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้อัปเกรดบางส่วนนะใส่พวก ไฟนะผมถึงมันจะไม่ค่อยสวยแต่ก็ ดีกว่าไม่มีนะผมแล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันว่าเรา จะใช้ สัตว์อะไรดี ที่มันเข้ากับเจ้าคอกอันนี้ นะผมเดี๋ยวต้องคิดดูอีกทีหนึ่ง ก็แล้วก็มาอยู่ในห้องอันนี้เหมือนเดิมอ่ามี พ่อค้าเล่มาขาย อ่า ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเราต้องขนย้ายเจ้าชาวบ้านนี้ออกไปนะผม โอเคเราก็อยู่อ่ะในห้องเราแล้วก็ จากอ่า กบนะฮะเราก็อยู่ห้องเดิมนะที่เคยเราสร้างไว้เมื่อ part ที่แล้ว แต่วันนี้เรามาทำการจับนกกันดีกว่าเรามาสร้าง พวกโดมกระจกกัน นะผมผมได้เน้นของไว้แล้ว ก็ประมาณนี้กระจกคือแบบ เยอะมาก ผมคิดว่ามันน่ามันน่าจะใช้เยอะนะ อ่าฮะอ่าฮะ แต่ไม่เป็นไรเราทำผิดพลาดไม่เป็นไรเรามี pickaxe ที่สามารถตีละมุนได้นะผม
ว้าว
กระจกไว้ เราต้องต่อ โอเค คลิปนี้อาจจะ ไม่นานเท่าไหร่นะ ก็มันมีแค่อย่างเดียวก็คือ ไปจับนกนะผม แต่ว่าเราจะจับทุกสปีชีส์เนี่ยโหมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะจะทำให้คลิปนานก็เพราะจับหลายสปีชีส์เนี่ยเช่นอย่างเช่นแบบพวกนกนกแก้วพวกเนี้ยนะที่บ้านเรามีอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้ผมเลี้ยงไว้ในห้องครัว เดี๋ยวเราค่อยจับมันมาที่หลัง เราจะไปจับนกที่เราสามารถจับได้ง่ายๆก่อน อือฮึ อือฮึ วางไว้งี้ก่อน เราจะไม่สูงเท่าไหร่นะ อืมไม่ค่อยสูงมาก อืม กระจกเราจริงๆมันก็เอามาเยอะเกินไปเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เผื่อไว้ก่อน โอเค โอ้กระจกใช้เยอะเนี่ย ทำไปเล่น อือฮึ โอเค เดี๋ยวเราทำโดมเสร็จแล้วก็เอาพวก เอ่อ ของตกแต่งมาใส่ นิดหน่อยนะ ใส่พวกข้างล่างอะไรอย่างนี้ ผมจะเน้นให้นกมันบินซะมากกว่านะ ให้มันมีที่กว้างๆข้างบนได้บิน โอเค มาถึงยอดนี้แล้ว ซึ่งไฟเนี่ยเราจะใช้ อ่า เป็น ตะเกียง อ่า เป็นตะเกียงดีกว่านะ ซึ่งก็ได้เตรียมไว้แล้ว แต่จริงๆก็เตรียม อ่า เตรียมไว้นานแล้ว แต่ว่าไม่ ไม่มี ไม่มีเวลาทำเลยนะช่วงนี้ ไม่มีเวลาทำเลยเนาะ ฟาร์มของอย่างเดียว อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้คือ โอ้โห เมาส์ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหานะ กดไม่ค่อยติด เมาส์เบิ้ลอะไรประมาณนี้ มันทำให้ผม อ่า ไม่ได้อัด อ่า ไม่ได้อัดเลย จริงๆผม อ่า ตัดคลิปเสร็จเนี่ย ลงคลิปเสร็จก็ ผ่านมาสักวันหนึ่งก็ลงคลิปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ผัดไปอีกวันหนึ่งก็คือ อ่า จะตัดคลิปอะไรประมาณนี้ คือลงแล้วก็อัดคลิปแหละ อ่าฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม แต่ช่วงนี้ผมก็พยายาม รีบทำนะครับผม รีบทำให้มัน ให้มันได้คลิปให้มันได้ลงอ่ะ ก่อนที่ <laughs> เมาส์ผมมันจะพังเสียก่อน อือฮึ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเป็นเศษ โอเค นี่แหละ โดม มันไม่เชิงว่าตัวยู มันเชิงว่าเหมือนเหมือนเป็นถ้วยครอบลงไป โอเค ช่างมัน โอเค ต้องเข้านอนก่อน อือฮึ นี่ โอเค อันนี้อยู่ข้างในแล้ว จะวางยังไงดี อือฮึ อันนี้เราวางแบบนี้แล้วกัน ส่วนน้ำ เราขอขุด โอเค จะได้ตักได้ไม่จำกัดนะว่าเราต้องต้องใส่อะไรบ้าง ใส่ไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการปลูกข้าวข้างในนะผม แล้วก็ วางอะไรให้เรียบร้อย นี่เลย เราจะเลี้ยงนกไว้ข้างในนี้ โอเค เดี๋ยวข้าวเรายังไม่มีนะตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน นี่ไงเนี่ยเรามีเมล็ดข้าวอยู่ เอามาปลูกไว้ ให้ดูมันดูมีอะไรเยอะหน่อย โอเค ใส่เข้าไป รอข้าวมันโตนะ เผื่อมันจะบังไอ้ร่องน้ำนี้ อือฮึ อือฮึ ตรงนี้ก็เป็นเอาไว้วางกองน้ำไว้ เหมือนแบ่งฝั่งน้ำให้นกมันมากินน้ำ อืม จินตนาการหน่อย โอเค เสา ทำสักอันสองอัน หรือว่าจะใช้อย่างนี้เลยก็ได้ เอาไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โซ่ลงมา แล้วก็เอาแผ่นอันนี้เองนะ วางขึ้นมาอย่างนี้ ภาพ อ้าว แย่แล้ว มันมันลง เราต้องติดข้างบน นี่เลย สวยงาม เนี่ยแหละ นี่เลย มันเหมือนรังนก นี่แหละ มันเป็นคอกมัน ใส่ไว้ ทำสักสี่ห้าอันพอ ติดอย่างนี้ เอ้ย มันติดอย่างนี้ได้นี่หว่า เอ้ย แต่มันติดทางนี้ไม่ได้ เราต้อง เราต้องขยับออกมา เราไปทำพลาด โอเค ตรงนี้เราก็เอาออก เอาออกก่อน อ่าฮะ ใส่ ป๊าบ เสร็จแล้ว เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้ เอาห้อยลงมาอันนี้เราจะเปิดไว้อย่างนี้ ตรงนี้ด้วย ปุ๊บ โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึง แล้วก็ ให้มันแบบห้อยลงมา ปุ๊บ ปุ๊บ ประมาณนี้ อืม เราเหลืออีก เราต้องทำไงดี เอางี้ดีกว่า มันเหลือ มันเหลือ ปุ๊บ โอเค ประมาณนี้ วางไว้ ใส่อย่างนี้ไปด้วยแล้วกัน ตรงนี้ไม่มี นี่ไม่มีนะ นี่มันโบ ภาพ ประมาณนี้ โอเค ใส่งี้ไป อันนี้เราบัง ทางน้ำไปด้วย แต่นุ้ย อันนู้นลืม อันนู้นลืม มันต้องมีข้างๆนะ นี่แหละ ทำขึ้นไว้ แล้วก็ เจ้าผมมอสอันนี้ ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ก็ เอาไงดี มันปลูก นี่ อยู่ข้างบนยอดนี้ไปเลย อันนี้เอาไว้ตรงกลาง ตรงนี้ โอเค โอเค ตอนนี้เรามาใส่ ต้นอันนี้กัน อือฮึ แปะเข้าไป แต่ดู มันดูมันไม่ค่อยหนานะ แต่แบบแถวบ้านเรามันมีเยอะไง เราใส่ไว้มั่งก็ได้ นี่แหละ ปิดไป ปุ๊บ สลับ แผ่นเหยียบสองอัน เราจะได้อุ้ม อุ้มมาได้แล้วก็ จะได้ไม่ต้อง อ่า เปิดทุบประตูใหม่ โอเค ไปสองอันนี้ อืม โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้โห มืดพอดี ใช้เวลาทำหนึ่งวัน ถึงมันจะแบบ <laughs> ไม่ค่อยสวยก็เถอะ แต่ก็ทำไว้ก็ดี เน้นเยอะไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราเข้านอนแล้วก็ไปจับนกที่ Twilight Forest กัน โอเค
เออ
เท่านี้ไหม มันมีแต่ค้างคาวอะเรากดแท็บดูก็ได้นะ นกมันจะตัวเล็กอะเจอแต่ค้างคาว เฮ้ย น่าจะใช่ เราต้องไปฝั่งนู้น มีกวางด้วย แต่ผมยังยังไม่จับดีกว่า นี่ไงนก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  เฮ้ย ไปไหน มันจับยากนะ ตัวมันเล็กอะเฮ้ย จับไม่ได้ คือแบบมันไม่อยู่นิ่งให้จับเลยเฮ้ย ไปไหนแล้ว ดี ดูดิ จับไม่ได้เลย ผมต้องรอมันด้วย ข้าวไปเนี่ย เฮ้ย ผมรอมันได้ นี่ไง ผมต้องรอมันด้วยข้าว โอเค ได้หนึ่งตัว กลับบ้าน โอเค ปิดไว้ เข้าไปเลย น่าจะไม่เหมือนกันนะนกสองตัวนี้ อันนั้นมันมีจะงอย อันนี้ไม่มี อืม ไป อยู่นั่นแหละ ใส่เข้าไป ใช่ไหม สัตว์เลี้ยงเราก็ประมาณนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้นกมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเติม คือมันมีนกหลายอย่างเลย คือคือมันไกลมาก ผมเออยังยังไม่ไปตอนนี้ดีกว่า มันไกล เอามาให้เห็นประมาณนี้พอนะผมก็ตามรูปอันนี้เลยผมเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรแล้ว อันนี้เลย โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผม ก็ถ้าเกิดใครสงสัยแบบว่ากล้องกล้องที่ผมอัดเนี่ยมันทำไมมันไม่ชัดก็มันเก่าแล้วนะ มันหลายปีแล้วมันสี่ห้าปีแล้วนะผมก็ยังแบบยังพอเห็นเนาะคือประมาณนี้เมาส์ผมก็เหมือนกัน ผมจะรีบพยายามทำคลิปก่อนที่อุปกรณ์คอมผมคอมของผมเนี่ยมันจะพังนะผมก็อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะลงเร็วหน่อยนะผมสองวันก็ลงแล้วนะผมปกติ ห้าหก วันก็ค่อยลง โอเค คลิปก็เอาไว้ประมาณนี้ในการทำโดมนกโดมนกของเรานะผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย